พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อุ๋งอิงอุ๋งอิงมันเป็นอุ๋งแหลม
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาเมื่อนี้ก็ตามติดอีหลาคือเก่าเลยพี่น้อง ตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปเบิ่งช่องเมื่อคืนนี้ก็ได้เข้าไปเบิ่งช่องของไอ้ไอ้เสี่ยบี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้องภาพเมื่อคืนนี้ <coughs> โว้ยหามเลย บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง โอ้ยซ่อน ดีใจนำอีหลาพี่น้อง แฟน FC จากต่างประเทศ บินมาหาอีหลาพี่น้อง บินมาอีกแล้ว บินมาอีกแล้วมาหาอีหลาอีกแล้ว รอบนี้เมื่อวานมาจากสวีเดนครับแต่เมื่อคืนนี้มาจากเยอรมันพี่น้อง ค่าเครื่องแปดหมื่นบาทพี่น้อง ลงทุน ลงทุนบินตรงมาหาอีหลาอุ๋งอิ๋ง เพิ่นเป็น FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นเบิ่งยามใดเพิ่นก็ให้ยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเบิ่งอีหลาตลอดอุ๋งอิ๋งเพิ่นจังได๋ต้องมาหาอีหลาให้ได้ ค่าเครื่องก็บ่ต้องเสียดายพี่น้องแปดหมื่นโอ้ยย้อนความฮักความแพงพี่น้อง มาจากเยอรมันเลยยิ่งตรงมาหาอีหลาโดยเฉพาะเลยพี่น้อง โอ้ในเห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้อง โอ้เพิ่นเพิ่นคือสิดีใจแฮงพี่น้องเทิงกอดเทิงหอมกอดแล้วกอดอีกพี่น้อง โอ้ยอดซ่อนเพิ่นสิประทับใจแฮงเพิ่นสิดีใจแบบสุดๆเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่ต่างประเทศก็บ่ใครมีโอกาสได้มาหาอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ผมเห็นภาพแล้วก็ โอ้ย นี่ล่ะผมว่านะอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันก็จั่งใดล่ะอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุคือเก่าล่ะพี่น้อง สิ่งที่เฮามองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมันก็
งานว่าคิวงาน
จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี่ก็เกิดมื้อนี้ก็เกิดพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็เกิดเนาะพี่น้อง
ไปเรียน
เมื่อวานมาจากสวีเดนแล้วมื้อนี้มาจากเมื่อคืนนี้มาจากเยอรมันอีกนี่พี่น้อง โอ้ผมก็เกิดคือกันล่ะพี่น้องคันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่บินเอากันแต่ขนาดญาติพี่น้องเขาเจ้าแท้ๆเด้เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าสิบินมาหามานั่นปานนี้พี่น้องบ่ได้คิดฮอดกันคักปานนี้นะอันนี้คิดฮอดจั่งใดก็ต้องมานะพี่น้องนะเบิ่งคิดเบิ่งนะบารมีของน้องอิงนะสิส่ำใดพี่น้องบุญญาบารมีเฮ็ดให้คนคิดอยากมาหาจั่งใดก็ต้องไปหาอีหลาจั่งซี้นะแหมพี่น้อง โอ้เงิดนำพี่น้องข้อยก็เงิดคือกันล่ะจักเป็นแนวใดพี่น้อง พี่น้องกัน สิคิดคือกันนะเนาะพี่น้องเนาะแนว
เออ ยอมยอมจ่ายค่าเครื่องแปด
แนวเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้อง <laughs> อีหล่าก็แตกต่างจากคนอื่นมองนี่ล่ะพี่น้องมองกินกันนี่ล่ะมองนี่ล่ะ
เพื่อมาหาอีหลา อ่า
เอฟ ซี อีหล่าก็หลายก็ย้อนแบบนี้ล่ะพี่ผู้เฒ่าผู้โตฮักฮักคักอีหลีเด้
ก็เลยตัดสินใจมาวันนี้
อืม
ครับ
ผู้เฒ่าผู้โตบ่เคยออกจากบ้านก็ออกจากบ้านก็ย้อนอีหล่าเด้พี่น้อง เออ ข่อยน่ะมาเงินคักแท้พี่น้องเอ้ยเห็นภาพแล้วก็ซ่อน
ตลาด ไม่ไม่ไม่วัฒนานคร
ดีใจนำอีหล่าประทับใจคักพี่น้องเพื่อนทั้งกอดทั้งเอาเงินให้พี่น้อง
วันที่ยี่สิบ เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวดู
รู้สึกว่าเป็นพันหนึ่งบ่เงินแบ่งพันเนาะพี่น้องมันให้เพื่อนนี่
สระแก้ว
กอดแล้วกอดอีกพี่น้องโอ้
แม่ยังอยู่ไหมเดือนหน้า
จักสิเว้าคำใดดีพี่น้องมันมันประทับใจแฮงเห็นภาพนั่นแล้วก็พี่น้อง
มีนาเนี่ย โอ้ แม่ เดี๋ยวเดือนหน้าไปแสดงที่วัฒนานครสระแก้ว
ขอบคุณช่องเสียบีเด้อเมื่อคืนได้ถ่าย จังหวะหมอจอพอดีพี่น้องเล่ามาหาอีหลาหลังเวทีพอดี
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก วันให้
เพื่อนนี่โอ้
เออเป็นเป็นปูสาดปูเสือนอนรอเลย
อบอุ่นแฮงพี่น้องเลย ในภาพมันบรรยายเลยพี่น้องเรื่องนี้มันเกิดขึ้นดูอีหลี
เออ
เกิดขึ้นทั่ว แทบทุกเวทีที่อีหลาไปแต่มีแบบ มีเรื่อง เหลือเชื่อมีเรื่องมหัศจรรย์มีเรื่องแบบ น่าประทับใจเกิดขึ้นหลายพี่น้องอันนี้หมอบ่ได้เว้าว่าอวยเองนี่มันเกิดขึ้นอีหลีตลอด
เออ เออ
แทบทุกบ้านทุก
เออ
เวทีที่อีหลาไปนะ
ครับ อ่ะ
มันเกิดขึ้นอีหลีพี่น้อง
ครับ
เฮาบ่ได้ว่ามาอวยมาหยังกันนี่มันมันมันเรื่องจริงนะเขาเจ้ามาหาหลังเวทีอีหลานี่มีแต่ไห้แต่ ฮ้องมีแต่กอดแต่ซ่อนซ่อนหลายจังซี่นะ คืออ่อนซ้อนหลายโอ้ยหลาแม่จับแม่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แม่จับแม่กอดแน่เพิ่นว่าคนเทิงกอดเทิงหอมผู้ใดก็ได้
วันที่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ย
โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องค่อยก็ บ่รู้สิเว้าคำใดเลยพี่น้องมันให้ภาพมันบรรยายโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ให้อีหลากินข้าวก่อน
พี่น้องก็สิรู้ๆกันอยู่แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้
อีหลาจะกินข้าวก่อนเหรอ
อืม
เออเติมแซ่บ
เว้าหลายก็สิว่าข่อยอวยอีเห็นภาพนี้
หมอนเองอ่ะ
โอ
เอ้อเป็นสะออน
พอละเงินแห้งพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็บ่เคยพอเคยเห็น อืม ซ่อน ดีการนำอีหล่า ขึ้นก็แสดงอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อคืนก็ได้ เมื่อคืนก็ คนก็อาญามาไล่กัน อาญาคือกันแล้วน้อง น้องฮักแพงเมื่อคืนนี่คือว่าเสียนเตียกหมดพี่น้อง มาไล่ ได้หลายนี่น้องฮักแพงเมื่อคืนก็ได้ อีหล่าก็ได้หลายเติบอยู่เมื่อคืนอาญาเตรียมข้อคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดแสนก็สิหลายหมื่นคือกันล่ะแต่ละมื้อแต่ละคืนนะโอ้อ่อนซ้อน ดีใจนำอีหล่าแฟนคลับ เอฟ ซี โอ้ยฮักหอมหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รู้สึกว่าสิแสดงต่อไสน้อ รู้สึกว่าไป ศรีสะเกษที่ยโสอะบ่ได้เบิ่งตารางยังบ่ทันเบิ่งตารางเลยพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่สองเด้อมื้อวานนี้ เพลงเข้าเบอร์เอาว่าเฮ็ดเพลงใหม่เนาะของบอสโจนะพี่น้องเพิ่นก็ปล่อย teaser ออกมาแล้ว ฮักน้องสองเมาพี่น้อง วันเสาร์โอ้ยวันที่สองเด้อพี่น้องเด้อปล่อย ไอ้ ปล่อย วันที่สอง เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาอย่าลืมเข้าไป ปั่นวิวยอดวิวซอยบอสโจเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปฟังที่เสื้อม่วนเนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้นักแสดงดีเด้บอสโจเพิ่นก็ได้ นางเอกกับผู้งามพี่น้อง น้องอิหยังว่าชื่อเพิ่นน่ะโอ้ หน้าตาหน้าตาดีเด้นางเอกก็ได้พระเอกก็หล่อพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวซอยกันเด้อพี่น้องวันที่สองก็ได้ <laughs> ฮักลูกแล้วก็ฮักพ่อมันนำเพื่อนเนี่ยพี่น้องวัดโจก็ได้แล้วก็ เตรียมที่กันกับงานนี้พี่น้อง ซอยกันสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อวันที่สองมีนาพี่น้องอย่าลืม แฟนคลับ เอ ซี ซอยกัน ซอยกันเชียร์ซอยกันดันเข้าไปคอมเมนต์หลายๆพี่น้องซอยบัตรโจนำอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีงานได้ทำแล้วพี่น้องเมื่อคืนก็ไปเบิ่งที่ซื้อก็โอ้ม่วนอยู่พี่น้องถือว่าโอเคอยู่ม่วนฉบับของบอสโจนะพี่น้องตามฉบับของเรา อืม สุดยอดอีหลีพี่น้อง <laughs> ในนาทีนี้เนาะพ่อลูกเนาะพ่อลูกคู่บทนี้ <laughs> วัดกันเลยล่ะช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่าเพลงกีฬาที่ว่าร้องกับคู่กับพ่อที่จักรอติดตามพี่น้องจักสิปล่อยในวันที่เท่าใดก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ยังพันได้เพิ่นพันได้แจ้งออกมาอยู่จักสิปล่อยมื้อใดเพลงก็ได้เพลง คล้ายๆว่าเพลงโปรโมทสินค้าของกังนำกังนำคลินิก เนาะพี่น้องเพิ่นสิเป็นเพลงคล้ายๆโปรโมทสินค้าเพิ่นออกไปทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะน่ารักน่ารัก อ่าโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมันดีใจภาพดีใจน้ำมีหลายมันขึ้นประทับใจแห้งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลำลำเรื่อยๆอยู่ดีแห้งสุขูสุขคน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ